และสำหรับข่าวกีฬาในวันนี้นะคะ สมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยและบริษัทเกียรติเพชรโปรโมชั่นจำกัดจัดศึกวันเชิดชูเกียรตินายขนมต้มอย่างยิ่งใหญ่ที่เวทีมวยข้างที่ว่าการอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ที่เวทีมวยข้างที่ว่าการอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี นายสมศักดิ์เทพสุทิน อดีตรองนายกรัฐมนตรี ประธานอำนวยการจัดการแข่งขันพร้อมคณะเดินทางเป็นประธานเปิดศึกวันเชิดชูเกียรตินายขนมต้ม โดยมี นายบุญยิ่งนิติกาญจนาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ประธานจัดการแข่งขัน กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน นอกจากนี้ภายในงานยังได้รับเกียรติจากนายวิวัฒน์นิติกาญจนา อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ นายสมชาติเจริญวัชรวิทย์ นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย นายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี และคุณประภาพันธ์โรจนสุวรพงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทราชบุรีเคเบิลทีวี รวมถึงแขกผู้มีเกียรติอีกจำนวนมาก เข้าร่วมชมร่วมเชียร์ในศึกวันเชิดชูเกียรตินายขนมต้ม นอกจากนี้ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดยังได้ถ่ายทอดสดให้แฟนมวยชาวไทยได้ร่วมชมร่วมเชียร์กันอีกด้วยสำหรับการจัดการแข่งขันมวยไทยในศึกวันเชิดชูเกียรตินายขนมต้มครั้งนี้ ได้นำนักมวยระดับแชมเปี้ยนจากต่างชาติ เดินทางมาร่วมการแข่งขันกับนักมวยชั้นนำของประเทศไทยอย่างคับคั่ง โดยมีการจัดป้องกันแชมป์และชิงแชมป์ที่ว่างสหพันธ์ มวยไทยอาชีพโลก หรือ ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกจำนวนสองคู่ ได้แก่รุ่นเวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ ระหว่างแชมเปี้ยนโรซี่จอร์จอินแกรมยิม ชาวบราซิล พบผู้ท้าชิง เวเดตท็อปคิงบ็อกซิ่ง ชาวเยอรมัน ซึ่งโรซี่จอร์จอินแกรมยิม สามารถป้องกันตำแหน่งไว้ได้ ส่วนรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ มวยหญิง ระหว่างแชมเปี้ยน เมลิซา อิมิเนนแอร์ ชาวอังกฤษ พบผู้ท้าชิง เมษาตอบัวมาศชาวไทยนั้น ผู้ท้าชิงชาวไทยสามารถชิงเข็มขัดมาได้ นอกจากนี้ยังยังมีการชิงแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกของรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ ระหว่างก้าวแดงสุรพิษฟาร์ม พบกับรักเกียรติเกียรติประพัฒน์ซึ่งรักเกียรติใช้ชั้นเชิงที่เหนือกว่าสามารถชนะคะแนนไปได้ในที่สุด คว้าแชมป์รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทไปครอง นอกจากนี้ยังมีคู่มวยประกอบรายการอีก สิบเอ็ด คู่ที่ได้ทำการแข่งขันในครั้งนี้ โดยศึกวันเชิดชูเกียรตินายขนมต้มได้จัดขึ้นเพื่อรำลึกและเชิดชูเกียรตินายขนมต้มปรมาจารย์แห่งศิลปะมวยไทย รวมถึงเพื่อสืบทอดโบราณประเพณีในการดำรงไว้ซึ่งบทบาทของมวยไทย เพื่อให้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้แพร่หลายไปทั่วโลก ใช้สร้างงานสร้างรายได้และนำไปประกอบอาชีพ อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวและของดีของจังหวัดราชบุรี
ของทีมสุขนักมวยแชมเปี้ยนครับ แล้วก็ ร่วมแสดงความยินดีกันนะครับ โปรโมเตอร์ชื่อเกียรติเพชรหรือว่า